สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัด Lopburi จัดกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการรักในหลวงห่วงใยลูกหลานร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขาสามยอดตำบลเขาสามยอดอำเภอเมือง Lopburi จังหวัด Lopburi นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัด Lopburi เป็นประธานเปิดกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนภายใต้โครงการรักในหลวงห่วงใยลูกหลานร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืนเพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีนายวิรพัฒน์อ่อนสุรทุมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด Lopburi พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท้องที่จาก หก อำเภอเข้าร่วมจำนวน สามร้อย คน ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นอธิบาย โดยอาศัยแบบจำลองอุบัติเหตุ ที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากลทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีมุมมองใหม่ที่ถูกต้องเกี่ยวกับสาเหตุและปัจจัยเกื้อหนุนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนอย่างมีประสิทธิผลนำไปพัฒนาเป็นทักษะและทัศนคติที่ถูกต้องในการนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาโดยนาวาอากาศเอกสุวรรณผู้เต็งอนุกรรมาธิการการพิทักษ์ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และคณะได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัด Lopburi กล่าวว่า จังหวัด Lopburi ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน สองร้อยแปด รายและบาดเจ็บจำนวน หกพันสิบแปด คนหรือคิดเป็น ยี่สิบเจ็ด รายต่อแสนประชากรและจากข้อมูลโครงการวิจัยเพื่อเมืองไทยไร้อุบัติเหตุระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นมีปัจจัยสาเหตุมาจากบุคคลร้อยละ เก้าสิบสี่ จากถนนร้อยละ สี่ และจากรถร้อยละ สอง ดังนั้นการฝึกอบรมโครงการดังกล่าวส่งผลให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสาเหตุของอุบัติเหตุและการป้องกันอุบัติเหตุความปลอดภัยอันตรายความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงในการขับขี่ให้มีความปลอดภัยและองค์ความรู้ด้านมนุษย์ปัจจัยคือความผิดพลาดของมนุษย์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นอาทิสมรรถนะและขีดจำกัดของมนุษย์ความตระหนักรู้ในสถานการณ์การตัดสินใจความเหนื่อยและความเครียดเป็นความรู้ความเข้าใจที่จำเป็นต่อการพัฒนาทักษะมนุษย์ปัจจัยปรับทัศนคติให้ถูกต้องสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนมีพฤติกรรมขับขี่ปลอดภัยลดอัตราการเสียชีวิตและเพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่มุ่งขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้บรรลุเป้าหมายคือผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนไม่เกิน สิบสอง รายต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามที่กำหนดไว้ในแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนข่าวสารทันเหตุการณ์กับ Lopburi Breaking News TV สนธยาสีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ